โอ้โห มา นี่แหละ ดอกนี้เข้าไป เต็มหน้าไป สวยจ้า มาอีกจ้ะ โลไม่ลงนะรางวัลก้อนโตไป ก้อนนี้ เราจะใช้หมดแบบ864 บาท สวยสวย สวยว่ะ สองหมุนเว้ย อ่ะ มา ทำเป็นเล่น ๆ ไปนะเพื่อนๆเนี่ย ซอพกทุนมาแค่500นะเว้ย ได้ไป1,000 กว่าบาทแล้ว นี่แหละ bet 9 บาทเอง ป่ะ โลลงมานะ ป่ะ จิกหน่อยก็ได้ โอเค มาไหลต่อครับ รางวัลรวมครับ ปิดรอบนี้เราไปได้ไป 1,408 บาท โอเค
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้เราจะมาเล่นเกมโรงตีเหล็กแห่งความมั่นคงกันนะเพื่อนๆโอเคใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนอะ ซอพกทุนมา500เด้อ โอเคเดี๋ยวมาลองหมุนดู bet 9ไปก่อน auto ไป10หมุนเนอะร้างไปก่อนร้างไปก่อน ดูก่อนว่า feed เกมเป็นยังไง มา อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ไปเล่นไปตามได้ คูณ2ไป108 บาท โอเค เงียบไปนะ โอ้โห นี่แหละ scatter มาหยุดหยุดไม่หยุดว่ะ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะเหล็กมา scatter ยังลงต่อแล้วจ้ะ หมับหมับหมับ2ตัว มีตัวแตกไหม ไม่มีนะ โอ้โห ลงสวยนะ แต่ไม่แตกว่ะโหจิกไม่ลงนะถ้าจิกลงนะโอ้โห สวยแน่นอนซอขอ auto ไปอีกนะ30หมุนไป ยังไม่เพิ่มนะขอแบบหมุนหมุนไปก่อน ค่อยๆไป โอเค โอ้โห ไม่ถึงบาทด้วยพระเจ้าประคุณ5 บาท 40 6 บาท 30โอ้โหแตกน้อยแต่แตกนะ นี่ถ้าซอเพิ่ม bet นะเว้ย ซอว่าซอน่าจะได้นะ แต่ลองดองดูเชิงไปก่อนได้อยู่เว้ย ลงมาจ้ะ ไปจ้ะ ดอกนี้แหละ อ่ะ คูณ2ไปจ้ะ scatter ไม่มานะไม่มีฟรีดูถ้าเราจะยากนี่แหละดอกนี้แหละ สวยจ้ะอ่ะดาบไปจ้าคูณ2ไปจ้ะเหล็กไปจ้าโอเค ค้อนซอพูดผิด โอเคเงียบรางวัลก้อนโตไป หมับไปที่486 บาทโอเคได้อยู่นะ สำหรับเบ็ดนี้ ค่อยๆหมุนไป มันก็ได้อยู่นะเฮ้ยเพื่อนๆ scatter มาว่ะ นี่แหละเลิศจ้า15หมุนมาจ้า scatter เข้านะเว้ย โอเคเข้าง่ายนะซอว่าเข้าดาบไปจ้ะ27 บาทสวยจ้ะ โล่ไปจ้ะ เหล็กลงไปจ้ะค้อนก็ได้นั่นแหละ ดีจ้ะ นั่นแหละสวยจ้ะเนี่ยไอ้ทองทองเนี่ยหมวกทองเนี่ย ไม่แตกให้นะ ไม่เป็นไรรางวัลก้อนโตเข้าไปจ้า288 บาท โอเค เลิศนะ อ่ะ เพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนอะ ใครอยากเล่นอยากตามก็ซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะอยากให้ซอเล่นเกมไหนก็เม้นมาบอกได้เดี๋ยวซอไปเล่นให้เดี๋ยวไปลองให้ นะจ๊ะ เอ้ยไม่แตกวะ ไอ้บ้า หน้าแพงลงด้วย เนี่ยทีเงี้ยแตกจังเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแตกดีจัง หน้าแผงไม่แตกให้นะ ดูสิ เนี่ยไม่ลงว่ะ เพื่อนๆแน่แหละแตกดีนะ นี่แหละ ให้มัน เต็มหน้าไปเลยมาลงมา ลงมา85 บาท โอ้โห มา นี่แหละดอกนี้เข้าไป เต็มหน้าไปสวยจ้า มาอีกจ้ะ โลไม่ลงนะ รางวัลก้อนโตไปก้อนนี้ เราจะใช้หมดแบบ864 บาทสวยสวย สวยว่ะ2หมุนเว้ย อ่ะ มา ทำเป็นเล่นๆไปนะเพื่อนๆเนี่ยซอพกทุนมาแค่500นะเว้ย ได้ไป1,000 กว่าบาทแล้วนี่แหละเบ็ด9 บาทเอง ป่ะ โล่ลงมานะ ไปจิกหน่อยก็ได้ โอเค ไม่ไหลต่อครับรางวัลรวมครับ ฟรีสปินรอบนี้เราไปได้ไป 1,408 บาท โอเค สวย หมุนกันต่อ มา ค่อยๆไปเด้ ไม่ถึงบาท ไป หมดแล้ว หมดแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนอะใครอยากเล่นอยากตามก็ซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะไปเล่นไปตามได้ อ่ะ ก็ใจเย็นๆนะค่อยๆหมุนไปเนาะ มันก็คงไม่แบบพึบพับพึบพับ แตกทุก หมุนหรอกว่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยแหละไป ค่อยๆปั้นไปค่อยๆหมุนไปเดี๋ยวตัวแพงมันต้องลงเชื่อสอ อ่ะ scatter มา แตกต่อไหมจ๊ะไม่แตกจ้ะ ไป นี่แหละดอกนี้สวย ดอกนี้ต่อจ้าเลิศจ้า ต่อไหมจ๊ะนั่นละจ้าขออีกจ้ะ นั่นแหละจ้าลงมาจ้า คูณ6ไปสวยสวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าโอเคอยู่นะโอเค810 บาทโอเค แต่ทีก็ได้อยู่นะเพื่อนๆซอได้กำไรมาแล้วเว้ย มา ลงจ้ะ ไม่เป็นไร นั่นแหละมาจ้า เลิศจ้า scatter เข้าดีมากเพื่อนๆ ไปจ้ะ เข้าดีมากเลยนะ มาดอกนี้ปะลงมาจ้ะ นั่นแหละสวยจ้ะ ดาบลง ดาบไม่แตกว่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นเราก็โอ้โห น่ะมาเชียวเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆหมุนสิโอ้โหใจ นี่แหละ หมุนเร็วจังวะนั่นแหละปะ ให้ซอได้ลุ้นบ้างนี่แหละปะ เขาเรียกอะไรวะนี่แหละดอกนี้สวยจ้ะ มันเป็นอะไรวะ มันเป็นหน้ากากอะ900จ้ะ super mega ไป ลดจ้า ไปต่อจ้ะอีก6หมุนของเรา อ่ะ โอเค เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะสำหรับเกมนี้นะซอก็ว่าซอได้กำไรมาว่ะซอพกทุนมาแค่500เนาะซอได้กำไรมา 3,000 กว่าบาทอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ เลิศเลิศเลิศใครอยากให้ซอไปเล่นเกมไหนก็เม้นมาบอกได้ เดี๋ยวคลิปนี้ซอไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคได้มา 1,017 บาท เลิศเลิศเลิศ อ่ะ จ้ะ ซอได้กำไรเนอะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆซอไปแล้ว สวัสดีจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.